สัมผัสวิญญาณหลอน ตอนผีป่าวัดร้าง ในใจกลางป่าอันหนาแน่น มีวัดโบราณตั้งตระหง่านกำแพงผุกร่อน ไปตามกาลเวลาและพื้นดิน ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่เล่าขานกันมานานหลายชั่วอายุคน ตำนานเล่าว่าลึกเข้าไปในซากปรักหักพังของวิหาร มีวิญญาณอาฆาตพยาบาลอยู่ คืนหนึ่งที่ไม่มีแสงจันทร์ กลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งตัดสินใจสำรวจซากปรักหักพังของวิหาร โดยไม่สนใจคำเตือนของคนในท้องถิ่นว่ามันอันตรายพวกเขาผจญภัยเข้าไปในป่าอันมืดมิด ด้วยไฟฉายและความอยากรู้อยากเห็น โดยไม่สนใจอันตรายที่ซุ่มซ่อนอยู่ข้างใน ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้วัดหมอกหนาที่ปกคลุมป่า ปกคลุมซากปรักหักพังโบราณและแสงเรืองรองอันน่าขนลุกความไม่สบายใจคืบคลานเข้ามาในใจของพวกเขา แต่พวกเขาก็เดินหน้าต่อไป ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องที่นองเลือดก็เจาะความเงียบ ส่งผลให้พวกเขาตัวสั่นไปทั้งตัวด้วยอาการตื่นตระหนกพวกเขาจึงหันหลังกลับ เพื่อที่จะออกจากที่นี่ แต่พบว่าตัวเองติดอยู่ภายในทางเดินที่เหมือนเขาวงกตของวิหาร ในแสงสลัวของไฟฉายพวกเขามองเห็นร่างเงาที่พุ่งไปมาระหว่างกำแพงของวัดดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยเจตนาร้าย พวกเขาตกใจจึงวิ่งหนี แต่ไม่ว่าพวกเขาจะวิ่งเร็วแค่ไหนการปรากฏตัวของเงานั้น ก็ดูเหมือนจะนำหน้าไปหนึ่งก้าวเสมอ เสียงหัวเราะหลอกหลอนของมันก้องไปทั่วป่า ความกลัวของพวกเขาก็เพิ่มมากขึ้น และสักพักป่าก็เงียบสงัดยกเว้นเสียงใบไม้ และเสียงร้องของนกฮูกเป็นครั้งคราว ในแสงสลัว พวกเขาเห็นการเคลื่อนไหวที่วูบวาบ เงาที่เคลื่อนไหวไปตามกำแพงราวกับล้อเลียนความพยายามอันไร้ประโยชน์ของพวกเขา แต่ละมุมที่หันไปเผยให้เห็นอีกทางเดินหนึ่ง ประตูแต่ละบานจะลึกเข้าไปในความมืด พวกเขาเหนื่อยล้าและตัวสั่นและสะดุดเข้ากับห้องที่อาบไปด้วยแสงเรืองรอง อากาศหนาทึบไปด้วยกลิ่นธูปและความเสื่อมโทรม ตรงกลางมีแท่นบูชาโบราณประดับด้วยเครื่องบูชา และซากดอกไม้ ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้ มีเสียงหนึ่งดังก้องไปทั่วห้องทั้งเย็นชาและเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท กูจะเอาพวกมึงไปอยู่ด้วย เสียงนั้นดังลั่นจนน่าขนลุก ทำให้พวกเขาเกิดอาการสั่นไปทั้งตัว พวกเขาหันหลังและวิ่งหนี แต่พบว่าประตูทางเข้าถูกปิดทำให้พวกเขาติดอยู่ในห้องนั้น พวกเขาร้องขอความเมตตาอย่างสิ้นหวัง เสียงของพวกเขาสะท้อนไปทั่วห้อง แต่วิญญาณตนนั้นยังคงไม่สะทกสะท้าน ดวงตาของมันลุกโชนด้วยความเกลียดชังที่เกิดจากความสันโดษและการทรยศมานานนับศตวรรษ ในความมืด พวกเขามองเห็นอดีตอันแสนทรมานของวิญญาณตนนี้ การทรยศต่อผู้ที่ครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าพี่น้อง และพวกเขาตระหนักได้ช้าเกินไปถึงความโง่เขลาที่พวกเขาเข้ามาในวัดแห่งนี้ เมื่อค่ำคืนผ่านไป เสียงกรีดร้องของพวกเขาปะปนกับเสียงอันน่าสยดสยอง ชะตากรรมของพวกเขาถูกผนึกไว้ด้วยวิญญาณอาฆาต ที่แฝงตัวอยู่ภายในนั้น และเมื่อรุ่งสางเหนือเส้นขอบฟ้า วิหารก็เงียบลงอีกครั้ง ความลับของมันฝังลึกอยู่ในวิหาร ท้ายที่สุดแล้ว เหลือเพียงเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับการเดินทางอันโชคร้ายของพวกเขา ซึ่งเป็นเรื่องราวตวนใจสำหรับผู้ที่กล้าเข้าไปเหยียบย่ำในวิหารนั้น หากใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสัมผัสวิญญาณหลอนด้วยนะครับ